เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดวล Free Fire อีกครั้งหนึ่ง
Yes
แล้วเราก็อยู่บนเครื่องบินอีกแล้ว เตรียมตัวกระโดดร่ม
ยังไม่กระโดดตอนนี้
อันนี้เราก็อยู่ในเกาะสวรรค์ ผู้เล่นทั้งหมดมีห้าสิบคน เราก็จะมาชิงที่หนึ่งกัน แล้วเราจะลงตรงไหนภารกิจของเรานะครับ ชิงที่หนึ่งอันนี้คือทุ่งหญ้า อาเวน่า แล้วเราก็จะโดดตรงบราซิเลียนี่แหละ เตรียมตัวระวังไป
พ่อตอนนี้ผมกระโดดรอแล้ว
พุ่งเหลา เราก็จะลงที่บราซิเลียนี่แหละครับ
<laughs> ผมกระโดดลงมาก่อนพ่อแล้ว
แผนของเราคือเราจะลงให้ไกลจากผู้เล่น แล้วให้เขาสู้กันให้ตายก่อนแล้วเราก็ค่อยไป
<laughs> เจม เหรอ
เก็บศพทีหลังนะ อันนี้คือแผนของเรา ปุ๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยมีคนไหมเนี่ย
อุ้ยลงมาก็ได้ปืนที่อยากได้พอด
เฮ้ยเฮ้ยีเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง
แถวนี้มีคนไหม
นวาอยู่ไหน
ยิงตูดให้หมดนะ ผมผมอยู่คนละที่พ่อ
เอา
อู้ได้ของสำคัญ
เจอปืนแล้วเจอปืนแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเจอปืนแล้ว เจอลูกซองแล้วได้ลูกซองแล้ว
เอ่อ
ได้กระเป๋าแล้วได้กระเป๋าสี่แล้ว
ผม มีแต่เป่าสามอ่ะ เป่าสี่มาจากไหน ผมหาลูกซองอย่างเดียวพอผมหาลูกซอง
ตั้งขึ้นมาเอง เนี่ยพอได้ลูกซองแล้ว
ผมผมก็มีแล้ว ครั้งนี้ผมจะเล่นลูกซองบ้าง
แล้วนวาไม่ตามพ่อแล้ว นบอจะตามพ่อไงฮะ
เออก็เดี๋ยวตามไปตอนนี้มีอาวุธโหดๆนิดนึงละ
เฮ้ยเจอเจอเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็ดก้อนมาเริ่มเลย กินเป๊ะ ว่าอะไร
เรียบร้อยครับสังหารไปแล้วหนึ่งตูด
เอ้ยอ้าย ขึ้นได้ขึ้นได้โอเค
ไหนเอ่ยอยู่ไหน
ผมมาที่รถบ้านแป๊บนึงนะพ่อที่ลานจอดรถบ้าน
แล้ว ตะกี้เห็นคนแวบๆขึ้นบ้านดูซิว่าเราเจอเจอตัวไหม
โอเคแล้วเดินทางต่อ เย
เรียบร้อยครับ
้
สองสวบ
ก็ไป ขับรถไปเรื่อยๆ
ดูซิว่าเองมีอะไรไหม โอ้โห เก็บ
กำลังมาโห
เก็บของที่ไม่มีประโยชน์เลย
ยโอ้ ยรถเร็วเกินรถเร็วเกิน รถเร็วเกินพ่อเมื่อกี้ลงจากเขา
เฮ้ยจะมาลอบสังหารข้าด้านหลังเหรอ เฮ้ยสองคนสองคน
พ่อเห็ดก้อน เห็ดก้อนเบิ่มเบิ่ม
เฮ้ยพ่อสังหารก่อนที่นาวาจะจะมาชน <laughs> ฮ่าฮ่า
ผมได้ดาวผมได้ damage ด้วยโอ๊ยโอ๊ย
อ่านาวาโดนยิงตูดมันอยู่บนบ้านนะวะ เป็นไงรอดไหม
มันอะไม่รอด
รอดไหม เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
หาเองครับพ่อ เพราะผมก็วุ่นวาย
เฮ้ยสองคน สองคน
ทั้งพ่อทั้งผมวุ่นวายทั้งสอง
เฮ้ยเฮ้ยนี่คนนึง
พ่อผมเจอเห็ดอันใหญ่เลย
ออกไปไหนแล้วเนี่ยซ่อนอยู่กำแพงนะว่ามันไปทางนั้นแล้วไป
พ่อผมเจอเห็ด
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
ตุยให้ตายอย่างนี้ต้องตุยให้ตาย
กระสุนผมจะหมดละ กระสุนลูกซองนะ
นะว่าข้างหลังนะว่า
พ่อโดนหัว
เรียบร้อย พ่อ
ยิงโดนหัว
จริงเหรอ
เออ
พ่อต้องไปเอาปืนที่พ่อต้องการก่อน
เอ้ยเยี่ยม
โยนลูกซองทิ้งเอาปืนนี้ดีกว่า เนี่ยนาวาถ้านาวาอยากได้ลูกซอง
พ่อขอกระสุนขอกระสุน
กระสุนอะไร
กระสุนลูกซอง
เข้าบ้านก่อนหลบภัยมาเดี๋ยวให้ อ่า
อ้าวแป๊บนึง
เอาเอาไปโล
เอ้ยทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน
โอเค ไหน
ข้างนอกนี่ไง เรียบร้อย ขอได้เครดิต พอได้เครดิต โอ้ยนาวาเก็บของหมดตึ๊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 ดชุบยาชุบยากระสุน
พ่อเดี๋ยวผมพาไปหาเห็ดผมเจอเห็ดก้อนเบิ่มเบิ่ม
กระเป๋าเต็มแล้วเฮ้ยตรงนี้คนเยอะนะวะ
พ่อนี่เห็ด เห็ดก้อนเบิ่มเบิ่มเลยพ่อเนี่ย
แป๊บนึงพ่ออัพยาแป๊บนึง
ตรงที่ผมอยู่นะ
มันจะเจอคนมันจะเจอคนมันจะเจอคนไม่ต้องกดแต่เรียกรู้แล้ว ตอนนี้กระเป๋าเต็มมันหนัก
เนี่ยตรงนี้นะพ่อผมไปดูรถก่อน
นาวาไม่
มันเป็นรถอะไรเดี๋ยวคันหนึ่งอะ
รถไฟ กินเห็ดนิดนึง
โอเครถเบา
อร่อยมากไปครับ
เห็ดพิษหรือเปล่า
วงบีบเรียงเอ้าโหต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา เฮ้ย
พ่อมี skill ค้นเนี่ยหา
ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ยต่อหน้าต่อตาพูดตรงๆเลย
กำลังปุย
ไปครับตอนนี้ผู้เล่นเหลือสิบเก้าคนแล้วทุกคน
พ่อเมื่อกี้รถผมเหินฟ้า เอ้ยเร็วๆ
ผู้เล่นเหลือสิบเก้าคนแล้ว
ผมมาตรวจดูรถ
บาซิเลียนี่คนเยอะมากเลย
อู้
เอาแล้ว
อู้บุกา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 
เดี๋ยวนาวาตุยนะนาวา เดี๋ยวนาวาตายนี่พ่อไม่ช่วยแล้วนะ
อื ม
ตอนนี้เหลือผู้เล่นสิบแปดคน ถ้าตัดเราออกก็เหลือแค่สิบหกคนนะตอนนี้ นาวา เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
อ้าวทำไมเรามานี่ปุ๊บคนมาเลย
พอดีเห็นนะพ่อ
แต่เราอยู่มุมสูง เราอยู่มุมสูงเนี่ยเราได้เปรียบ
เงี้ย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 
จะเจอใครไหมเอ่ย จะเจอใครไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ โอ้ตอนนี้เหลือสิบ
เฮ้ยตรงนี้ตรงที่เราตายนี่นะ
ผมเจอคนอีกแล้ว
เป็นไงนะวะ
แตก
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหเล่นลูกซองนะวะมาช่วยพ่อลูกโอ้โห
ไม่ได้ ผมก็เจอ
โอ้โหตายครับ ตายเลย ตายยังเครียด
ไหนพ่อบอกว่าเดี๋ยวผมตายมันไงล่ะพ่อตาย
เนี่ยลูกซองเออเป็นไงนะวะตายไหม
อุ้ยทำไมวางไม่ทันน่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันเก่งเนี่ย เอ็มเค
สไน
โต้เนี่ย มันเจอสไนแต่พ่อเจอลูกซองพ่อเจอระยะประชิด
โอ้ย
จบกันแล้วทุกคน
ผมวางไม่ทันน่ะพ่อ
โอ้พลาดแล้วทุกคน โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ